สวัสดีครับ ผมนายสอนนิทวี ก็เป็นเกษตรกร บ้านเกิดก็จะอยู่ที่สุรินทร์พอได้เมียมาตำบลห้วยราชาของอำเภอห้วยราช 4 ปี 64 ก็ ย้ายพาเมียย้ายมาอยู่ที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของตำบลบ้านตะโก เป็นพื้นที่ของทวด ส่วน ครอบครัว ก็ตอนนี้ก็มาสองคนผัวเมียแหละ แรงงาน ของตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ก็คือเราไม่มีทุนตอนแรกนะคือไม่มีทุนที่จะทำอย่างบ่อน้ำ อย่าง อื่นๆอย่างเช่นพวกอุปกรณ์พวกเครื่องใช้นะคือเราจะ มันจะต้องใช้ทุนที่เราจะต้อง มีบ้าง แต่ตอนนี้คือถ้าเราไม่มีเลย ก็จะมีหน่วยงาน ที่ใกล้ที่สุดก็ เกษตรอำเภอที่เข้ามาเรื่องงานทฤษฎีใหม่ ส่วน จุดเริ่มต้นของที่อันดับแรกก็ได้ศึกษาเรื่อง เกษตรทฤษฎีใหม่ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาพอสมควร แต่ เราก็ไม่ได้ลงมือทำความสำเร็จก็ ไม่มีแน่นอน เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากเจอความสำเร็จคือเราจะต้องลงมือทำ ถ้าคิดอย่างเดียว แต่อ่านทฤษฎีอย่างเดียวไม่ปฏิบัติไม่มีโอกาสได้เจอความสำเร็จแน่นอน ในแนวทาง คิดทฤษฎีใหม่ที่เราได้ศึกษามาคือ หนึ่งการจัดแบ่งพื้นที่ที่เหมาะสม กับพื้นที่ของตัวเองนะแต่เป็นแนวคิดของพระทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในแต่ละพื้นที่ ถ้าเอาทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ทั้งหมดเลย คือ มันไม่เหมือนหรอกเพราะ ภูมิศาสตร์ของแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน ในการจัดแบ่งพื้นที่ของตรงนี้ เราจะแบ่งเป็น3ส่วน คือเรากิจกรรมที่เราจะต้อง ตั้งหลักไว้ก็คือข้าว ในส่วนที่หนึ่ง จะเป็นนาข้าว 16 ไร่ จะเป็นนาดำแพง พันธุ์ข้าวพระราชทานที่เกษตรได้ให้มา เป็นเราขยายพันธุ์ให้กับเกษตรกรทั่วไป ส่วนโซนที่2เป็นโซนที่ ได้ข้าวบ้างไม่ได้ข้าวบ้าง เราก็ปรับแปลงเป็นแหล่งน้ำประมาณ4 ไร่ครึ่ง ในโซนของด้านหลังของผมนี่จะเป็นบ่อน้ำของทฤษฎีใหม่ประมาณ 3,500 คิว ที่โครงการตอนปี 64 ที่เกษตรได้สนับสนุน ช่วยเหลือเข้ามา ก็ได้ผ่านทฤษฎีใหม่ของตัวนี้โดยที่ไม่ใช่ทุนของตัวเองก็ขอบคุณทางเกษตรอำเภอด้วย ในส่วนของที่โซนที่3จะเป็นโซนที่ แต่ละปีคือเราไม่ได้ข้าวเลย ก็จะเป็นพื้นที่โคก ในการ จัดแบ่งพื้นที่ของโซนตัวนี้ในส่วนของ หนึ่งก็จะเป็นที่พักอาศัยของเรา เราก็ทำกระต๊อบเล็กๆอยู่สองคนผัวเมีย ตามภาษาปู่ย่าตายาย ส่วนลูกเขามาอยู่บ้านใหญ่ฝั่งนู้นแล้วล่ะ ในโซนของที่ไม่ค่อยได้เข้าเลย บาง ไอ้พื้นที่ก็คือเราจะทำเป็นโซนปศุสัตว์ จะมีหมูอยู่ในเล้าฝั่งนู้นไก่บ้าน ก็มีแต่บางส่วนจะปล่อยไม่ได้มากเดี๋ยวหมามันจะเอา <laughs> ในโซนของนั้นนี้ก็จะแบ่งเป็นห้องอบรมครึ่งหนึ่งก็จะเป็น ในโซนของปศุสัตว์ แล้วก็จะมีไม้ผลที่เรา จะปลูกไว้กินเองน่ะ เอาแค่เรากินก่อนให้อิ่มก่อน ก็จะเป็นหญ้าวัว จะเป็นงานปศุสัตว์ ส่วน บางส่วนก็ เราก็จะ อย่างเป็นพวกกล้วยพวกอะไรอย่างนี้ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดของใช้ในครัวเรือนพวก ผักที่เรากินประจำที่เราไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอก ในส่วนของโคกตรงนี้ เราจะต้องปรับปรุงในพื้นที่ของอย่างไร่ครึ่งของตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่4 ไร่เราแบ่ง4 ไร่ครึ่งส่วนไร่ครึ่งเราจะเป็นแปลงผลไม้เราจะจัดเป็นผลไม้ตามฤดูกาลมาลง ในโซนของโซนที่3ที่4ในส่วนของที่อยู่อาศัยกับส่วนที่โคกที่ไม่ค่อยได้ข้าวเลยก็เป็นกิจกรรม หนึ่งที่เราจะต้อง พัฒนาพื้นที่เพื่อที่เราจะได้อยู่รอดกับตรงนี้ความยั่งยืนของเราก็ได้อยู่ตรงนี้ด้วย ครับ ก็ ความภูมิใจในความสำเร็จ กำลังใจที่เราได้ในช่วงแรกๆก็คือ ไม่ไกลไม่ไกลหรอกกำลังใจจากครอบครัวเรานี่แหละครับลูกหลาน ถึงแม้เขาไม่ได้มาช่วยแต่เขาก็มาเดินดูดู เราก็ยังพอมีแรงและกำลังใจ ให้ เราได้ ทำงาน ไปเรื่อยๆส่วน ความสำเร็จ มันต้องเป็นระยะทางอีกยาวไกล จากส่วนอื่นนอกเหนือจากนี้ก็ จะเป็นกำลังใจจากเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรแหละ ที่เข้ามาดูแลบ่อยๆวันนี้ก็มาหลายท่านอยู่หัวหน้าตำบลด้วยหลังหัวหน้าอำเภอด้วยและเจ้าหน้าที่ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนั้นก็จะเป็นกำลังใจอีกแรงหนึ่ง ในโซนของตรงนี้คือความภูมิใจที่เราได้มา จากที่เราได้ลงมือทำมา2 ปีครึ่งก็คือเราอยู่ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ใกล้กับโรงเรียนที่ โรงเรียนบ้านโชคราช เด็กๆก็ได้เข้ามาดูมาช่วยดำนามาเรียนรู้กับตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณผู้ชมขอบคุณเจ้าหน้าที่ ขอบคุณสำนักงานอำเภอห้วยราชไว้ที่ตรงนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรุณศรีติมรรำผู้ใหญ่บ้านหมู่4บ้านโชกกาตำบลบ้านตะโกอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ในมุมมองของตัวข้าพเจ้าเองค่ะ ในเรื่องของลุงสอนที่มายึดแปลงตัวนี้เป็นแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ก็ถือว่าท่านได้ตัดสินใจถูกต้องแล้วค่ะ เพราะแปลงตรงนี้เหมาะที่จะทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งส่วนหนึ่งเราก็ใช้ในเรื่องของการทำนาในส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลเรื่องแปลงผัก และอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นในส่วนของสระน้ำเพื่อเลี้ยงปลานะคะ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชน แล้วก็ทางโรงเรียนของเราได้เป็นอย่างดีเหมาะที่สุดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในมุมมองของเราค่ะ ค่ะก็สวัสดีค่ะ